เดี๋ยววันนี้จะพาไปเก็บใบโหระพาไปตากแห้ง <laughs> นีน่าชอบตากแห้งมากกว่าที่จะเอาใบสดๆแช่ในช่องฟรีซ อากาศมันเริ่มหนาวแล้ว กลัวว่า ใบโหระพามันจะขึ้นเชื้อรา คือถ้าอากาศหนาวปุ๊บ พวกพืชเมืองร้อนมันจะขึ้นราทันที แล้วก็ แล้วก็ต้นมันก็จะตายไปในที่สุด เดี๋ยว พาไปในสวนกัน อันนี้เป็นโรงเรือนนะ โรงเรือน เป็นโรงเรือนกระจก ตรงนี้จะเก็บความร้อนได้ดีมาก ถ้าอากาศเริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้วก็ตรงนี้เขาก็จะอยู่ได้ <laughs> อยู่ได้สบายเลยนะแบบพืชไม่มีผลกระทบต่อพืช นี่น่าปลูกประมาณหกต้น <laughs> เอามะเขือเทศมาลงใน ในเรือนกระจกนี้ ดูมะเขือเทศก่อน พวงหนึ่งนะคะพวงหนึ่งเนี่ย ลูกดกมาก ดูสิ ลูกดก ดูพวงนี้ ดูพวงนี้สิลูกดกมาก ปลูกแค่หกต้นนะจริงๆแล้วนี่น่าทำ โรงเรือนอ่าสำหรับปลูกมะเขือเทศต่างหาก โดยเฉพาะ แต่อันนี้เห็นมันเหลือไม่มีที่ปลูกเลยเอามาลง เป็นมะเขือเทศแบบลูกแพร ลูกดกค่ะมะเขือเทศสายพันธุ์นี้ลูกดกมาก ปลูกแค่หกต้น เพราะมันไม่มีที่ปลูกนี่น่าปลูก แตงโม แถวนี้ปลูกแตงโมนะ ก็ดูปลูกแตงโม แตงโมก็ใกล้จะได้กินแล้วอยู่ในป่าในดง <laughs> มองไม่เห็น ซ่อนเพิ่งเห็นตอนเขาโตแล้วนะ อันนั้นก็เหมือนกัน พอโตถึงเห็นผล ตอนนี้ก็ เกือบต้นเกือบตายหมดแล้วน่าจะใกล้จะได้เก็บแล้วอะแตงโม มาดูแตงโมก่อน <laughs> มาดูแตงโมก่อน ดู เพราะว่าดูใบมันเหลืองๆแล้วก็ เอ่อ กิ่ง ต้นมันเริ่มตายแล้วนะตัดทิ้งไปเยอะเลย ก็เลย กะว่าจะดูตรงนี้ถ้ามันรู้สึกมันแห้งก็น่าจะพร้อมที่จะตัดแล้ว ก็ดูว่าดูว่ามันตายแล้วเนี่ย พออากาศเริ่มหนาว มันก็คงจะ จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วมั้งวะนะ <laughs> ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วมั้งดูมะเขือเทศ พาชมสวนก่อน <laughs> นี่น่าก็ปลูกพริกด้วย ในนี้ก็เก็บไปรอบหนึ่งแล้ว <laughs> เก็บพริกไปรอบหนึ่งแล้ว ตอนนี้มันใบมันขึ้นเชื้อรา ก็เลยเด็ดใบออกจนหมดเลยนะ ลูกสุกรอบแรกได้เกือบสองกิโลอันนี้